อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือกลับหัวคิดมีชีวิตวิถีเซน เขียนโดยบาหยัน เรื่องกล้วยไม้แสนสวย ในสมัยนั้นมีพระอาจารย์เซนอยู่ท่านหนึ่ง ชอบปลูกกล้วยไม้เป็นอย่างมาก รอบๆบริเวณวัดของท่านมีกล้วยไม้นานาชนิด แลดูสวยสดงดงามเจริญตาเจริญใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าใครที่เข้ามาในวัดต่างก็ออกปากชมเชยความสวยงามและบรรยากาศของวัดกันทุกคน เมื่อใดก็ตามที่ท่านว่างเว้นจากการเทศนาสั่งสอนศิษยานุศิษย์ ท่านก็มักจะมาดูแลรดน้ำกล้วยไม้เหล่านี้ด้วยตัวของท่านเองอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย วันหนึ่งท่านเกิดมีธุระสำคัญที่จะต้องออกไปทำนอกวัดหลายวัน และก่อนไปท่านจึงกำชับกำชาลูกศิษย์คนสนิทให้ดูแลรดน้ำต้นไม้ให้ดี ว่าแล้วท่านก็ออกไปทำกิจของท่านอย่างสบายอกสบายใจ วันรุ่งขึ้นในขณะที่ลูกศิษย์กำลังรดน้ำกล้วยไม้ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอยู่นั้น เขาเกิดสะดุดหกล้มและชนกล้วยไม้ต้นที่สวยที่สุดล้มลง กระถางแตกกระจัดกระจาย กล้วยไม้ต้นสวยต้นนั้นตกลง และมิหนำซ้ำยังทำให้กล้วยไม้ต้นอื่นๆล้มหักลงมาระเนระนาดอีกด้วย เขาคิดในใจว่าอาจารย์กลับมาต้องโกรธเป็นอย่างมาก และตัวเองจะต้องถูกลงโทษให้ออกจากวัดเป็นแน่แท้ ผ่านไปสองวัน เมื่อพระอาจารย์กลับมายังวัดท่านทราบเรื่องกล้วยไม้ของท่านเสียหายมากมาย แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงโกรธเคืองแต่อย่างใด ท่านกลับพูดขึ้นด้วยจิตเมตตาว่า ตั้งแต่แรกเริ่มก็ไม่ได้ปลูกกล้วยไม้เหล่านี้เอาไว้เพื่อที่จะโกรธ แต่ข้าปลูกมันก็เพื่อที่จะบ่มเพาะนิสัย และฝึกฝนจิตใจให้ละเอียดอ่อน เพื่อนำมาบูชาพระพุทธรูป และเพื่อสร้างทัศนียภาพและบรรยากาศรอบๆวัด ให้ดูสวยงามและน่าอยู่ เป็นที่ประทับใจแก่ผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ล้วนแต่เป็นอนิจจัง มีเกิดก็ย่อมมีดับเป็นธรรมดาโลก ไม่ควรไปยึดติดกับสิ่งที่ตนเองรัก จนแยกจากสิ่งนั้นไม่ได้ ดังนั้นข้าจึงไม่โกรธเลยแม้เพียงสักนิด ใดๆในโลกนี้ล้วนอนิจจัง อย่าได้ไปยึดติดมันเลยจะเป็นทุกข์เสียเปล่าๆ พระอาจารย์เซนเห็นกล้วยไม้ที่ตนเองรักล้มหักลงแตกกระจาย แต่ก็ไม่ได้มีอาการโกรธเลยแม้แต่น้อย กลับพูดว่าตั้งแต่แรกเริ่มก็ไม่ได้ปลูกกล้วยไม้เหล่านี้เอาไว้เพื่อที่จะโกรธ แต่ข้าปลูกมันก็เพื่อที่จะบ่มเพาะนิสัยและฝึกฝนจิตใจให้ละเอียดอ่อน นี่แหละเซนตัวจริงเสียงจริง ได้อ่านนิทานเรื่องนี้แล้วรู้สึกนึกถึงการกระทำและพิธีกรรมบางอย่างของพระรามธิเบศร พระพุทธศาสนานิกายวัชรยาน นั่นก็คือการสร้างมันดาล่านั่นเอง คำว่ามันดาล่ามาจากภาษาสันสกฤต มันดา มีความหมายว่าซึ่งล้อมรอบจุดศูนย์กลาง อันมีความหมายเป็นนัยยะว่าการตื่นรู้แจ้งและการบรรลุธรรม หากจะทำความเข้าใจง่ายๆสำหรับการทำมันดาล่าก็คือ การนำทรายมาย้อมสี แล้วเรียงทรายเป็นรูปร่างสวยงามมาก ขอย้ำว่างามมากๆ จากทรายละเอียดเม็ดเล็กๆ บรรจงสร้างสรรค์อย่างละมุนละม่อมและละเมียดละไม ด้วยจิตวิญญาณอันละเอียดละออ สร้างด้วยศรัทธาแรงกล้า สมาธิแน่วแน่ จากวินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน ผ่านไป ผ่านไป และเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นก็จะทำลาย บางคนคิดว่า อ้าว แล้วทำไปทำไม ทำให้สวยแล้วก็ทำลาย แต่ธรรมเนียมการสร้างมันดาล่ามันเป็นอย่างนี้มาอย่างยาวนานแล้ว คือสร้างแล้วก็จะต้องทำการทำลายทิ้ง สรุปได้ว่าการทำมันดาล่าก็คือกระทำเชิงสัญลักษณ์ และเป็นปริศนาธรรมที่สื่อถึงความไม่มีแก่นสารของทุกๆสรรพสิ่ง ความไม่ยั่งยืนจีรังของสรรพชีวิตทุกๆชีวิต สังขารไม่เที่ยง ดังนั้นจงปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสรภาพ หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งนั่นก็คือหนทางที่จะทำให้เราเข้าถึงสภาวะแห่งความสุขที่แท้จริง และยาวนานได้นั่นเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์